อ๋อ คือคนนี้ก็จะนอนอย่างนี้ คนนี้ก็นอนอย่างนี้ คือแบบ จะนอนทับขาแม่ไว้อย่างเดียว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าดึงผมพี่ค่ะลูก พี่เจ็บนะครับคิว เอาดึงได้2เส้นแล้วเราอะ ดึงของแม่ทีหนึ่งได้10เส้นดีของพี่ได้2เส้นนะคะ เอ้า มองแม่เหรอคะ เอามองแม่ทำไมคะเอามองแม่ทำไมคะ นี่ อะไรครับ อะไรครับคนเก่งของอาม่าไหนดูสิทำไมแค่เล่นนิ้วโป้งอะทำไมนิ้วโป้งจะอมนิ้วโป้งเหรอ เราอาจจะอมนิ้วโป้งเหรอครับ จะอมนิ้วโป้งเหรอครับ เอ้า หน้าเมื่อไหร่จะใสครับเราอะ หน้าเป็นตุ่มเยอะไปหมดเลย เมื่อไหร่จะใสครับ จิ๊กจิ๊กจิ๊ก ทำไมแต่ละคนนะ โอ้ แก้มเราหายไปไหนแล้วอ่ะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยห้อยเลยนะ รู้หรือเปล่าว่าเรากินนมน้อยลงอ่ะ ดูพี่แฮมต่อ พี่แฮมต่อคะ พี่แฮมต่อคะ เอาแต่ดูการ์ตูนเหรอคะ โปโป้น้องหรือยังวันนี้ ตาลาเฮลน้องหรือยังลูกรักน้องหรือยังฮะ รักไว้ใช่ไหม เอ้าคนน้องจะดูแต่แม่อย่างเดียวไม่ได้นะลูก เอา ทำอะไรคะ อี